ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง พาม่วนครับ มื้อนี้ไปเบิ่งบรรยากาศเนาะครับเนาะ หลวงพี่เพิ่นยืนเบิ่งแผงลอตเตอรี่เนาะครับเนาะ แล้วก็แผงที่เพิ่นยืนเบิ่งเพิ่นว่ามีทั้งบนทั้งล่างเนาะ เลขนะ สำหรับมื้อเพิ่นสิปล่อยวันที่ 31 ครับผม ไปลุ้นนำกันครับ เพิ่นสิบอกตัวใดเนาะครับผม กดติดตามไว้นะครับ
เมื่อยปั้นทหาร
โอ้ มา
ปั้นคักปั้นแน่ ปั้น
โอ้ ตัวใหญ่เติบตัวนี้เนาะ
ปั้นทั้งขา
โอ้
หมู่กราบแล้วไหม
ครับผม เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับเด้อ อันนี้ก็ปู่ตาเดียวนะครับเนาะ เป็นรูปปู่ตาเดียว สำหรับอันนั้นก็เป็นปู่กุดแห่ เอามาไว้ข้างๆ กันนี่ครับ พันตรีเกรียง ยังไกรสอน ภูริสุทโธ นะครับเนาะ เอามันนั่งข้างๆ กันนะครับ โอ้ ครับผม เอา เป็นบุญตา ก็มารับชมรับฟังกันนี่เลยครับเด้อ ที่เพิ่นจัดงานแห่มื้อนั้นเนาะ อันนั้นก็เป็นของเจ๊จินดาที่เพิ่นได้มาบวงสรวงวันที่ 27 นะครับ อันนี้ปู่ตาเดียวดีก็มาวันที่ 25 นะครับเนาะ
เจ๊ตู่ฝันดีหลายว่าซั่น ใส่แว่นตาสักครู่
ยังบอกว่า
ทหารกันอยู่หมดคืน
เสียตี เสียตี ปั้นทหาร
เออ
เสียตีปั้น
เพิ่นอยากได้องครักษ์
ฝันว่าได้ปั้นทหารหมดคืน
ได้ปั้นหรือได้ฟัน
ปั้น ได้ปั้น
ได้ปั้น
แต่ยายอันอีหยังกับแฟนเจ้าไหม เราสิวางเลยกับแฟนเจ้าไหม
เอาบ่ได้จ่ายเงินนี่ นี่มาเอาเงิน
แม่นี่ฝันว่า
<laughs> ไม่ เอายัดเข้ากระเป๋าแล้วลวดลาดแล้ว
ไว้หารกันตอน
จวดจานละ 64
5556
46
46 โอ้ จำง่าย
หลาย เลขตัวใดเนาะ เห็นสีสังเกตทุกมิติ เห็นเลขมาทางนี้เนาะ สายตานี่ อันนี้ก็มีเลขหยังอยู่ในแผงทางนี้ มุมทางนี้ค่ะ เมื่อกี้
นี่เลขเดี๋ยวไปวันที่ 1 อะมีอยู่เนี่ย
มีเลยแม่นบ่ ไปพับมา มา เฮ้ย เจ้าของแผง โอ้ พับก็สิเหมาเหมือดเพิ่นว่า
เหมาเหมือดเลย
เจ้อ มีแท้แม่นบ่ โอ้
แต่ว่าบ่ทันมีเงินดอก ถามอยู่
โอ้
มื้อเพิ่นปล่อยจังสิเอา
เขามื้อเดียวกัน
ครับ
จ้า แต่นี่ก็บ่ทันได้เอาไว้คือกัน
เนาะครับเนาะ โอ้ ในแผงนี่มีเลยครับเด้อ เพิ่นว่า
8448 นี่
ในแผงนี่มีค่ะท่านผู้ชม
ก็เหลียวเบิ่งตาพระอาจารย์เพิ่นเล็ง
เออ
เป็นเบิ่งแต่แผง บ่เบิ่งตาอาจารย์เล็งตัวใด
หมู่เจ้าน่ะชอบตัวอย่างเนาะ
เออ
อาจารย์เล็งมานี่ว่าหั่น
เออ เลขจุดไหนครับ
ทางนี้ค่ะ แอดมินก็เห็น
นี่นี่
เนาะ เล็งเข้าใส่ว่าคั่น
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
สายตาไว้บาดนี้
เออ สายตาอาจารย์เล็งมานี่
ในกับเมืองเอาเด้อในแผงนี้
เดี๋ยวนี้หยิบก็หยิบบ่ได้ ซื้อก็ซื้อบ่ได้ หยุด
กระซิบมาแล้วว่าในแผงนี้มี แต่ว่าแอดมินสังเกตว่าพระอาจารย์จะมองฝั่งนี้ค่ะ
อยู่ทางใต้หรืออยู่ทางเทิงครับ
ข้างใต้
ด้านล่าง
อ๋อ อยู่ทางใต้ครับผม
นั่นเว้าก็ขึ้นเพะวันใบละ 200 พุ้นเด้
โอ้ มีว่าซั่นครับผม
ใบ 200 ก็คือ
มีหลักศูนย์
มีสามตัว มีตั้งสองตัว
โอ้โห นี่แหละเจ๊
เอาเด้อบาดเนี่ย
นี่แหล้ว
วัดใจ
มักตัวนี้ละนี่
เลขวัดใจเด้อบาดเนี่ย
จดจัด
มักตัวนี้ แต่ว่าก็อยากรอวันที่ 30 วันที่ 31 นี่แหล้ว แต่ว่ามักตัวนี้
ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ตามกล้อง
นี่เรียงเลยครับ หลักศูนย์ หลักหก หลักเจ็ด
ใบปานนี้ก็ได้ไถนามาซื้อ
เนาะครับเนาะ
สามใบเท่าไหร่แม่ชุดนี้
สามใบ 400 จ้า รับมาชุดละ 350 บาท
ลูกหม่อมอยากได้
แต่ก็ไม่ 50 บาท
อยากได้
บ่ บ่ บ่เอา บ่เอา
ผักชี
บ่
พ่อซื้อให้ก็ได้
บ่เอา
มาแล้วนั่น
อันญาติโยมเพิ่นถือเพิ่นก็ถวายคือเก่าล่ะ
แม่น คันเลี้ยงเงินแฮงได้หลายครับ
แม่น
คนเดียวจนขี้คร้านนับเงินพุ้นน่ะ
อยู่นี่ก็สิขี้คร้านนับคือกันล่ะพ่อ เจ้าตะเบิ่งโลด
ให้ญาติโยมเพิ่นถือซะ เพิ่นถือเพิ่นก็สิมาถวายคือเก่าล่ะ
โอ้ย แฮงสิถวายหลายครับ
เลี้ยงได้หลายกว่าเจ้าของ
เอาเจ๊ เข้าไปส่องนู่นเจ๊
ส่องแล้วเห็นแล้วนั่นน่ะ
เห็นแล้วเหรอ เจ๊ตู่
แต่ว่าบ่รู้ว่าใจเพิ่นกับใจข่อยสิใจเดียวกันบ่ แต่ว่าข่อยคิด ข่อยอ่านใจลาวอยู่เดี๋ยวนี้ ข่อยว่าแม่นตัวนี้ล่ะ
537
แต่ว่าข่อยก็อ่านใจซื่อๆดอกว่า แต่ว่าก็บ่คิดว่า คันแม่นก็บอกเด้อ สิฟ้าวดึง
บ่แม่น
ติ บ่แม่นพะนะพี่น้อง
ใช่
ถามดูดิ ดึงเอาโลด
เอากันนี่เด้ พ่อนี่เด้ แต่ว่ามีแต่ 84
ยังไม่ใช่อีก
46 ว่านั่น
นี่จ้ะ 48
ล่าง
เลขหลวงพ่อคำ
ล่างมาหนึ่งตัว
ครับ
บนมาแปด
หลวงพ่อคำนี่นะ
โอ้
บนมาแปด ล่างมาหนึ่งพี่น้อง
ใจอ่อนแล้วท่านผู้ชม กระซิบมาแล้ว
ใจอ่อนแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มมาทีละเล็กละน้อย
ใจอ่อน ใจอ่อนละ กระซิบออกมาแล้วล่างมาหนึ่ง บนมาแปดค่ะ แอดมินได้ยิน เอาส่องแผงอีกสักครั้งหนึ่งก่อนจบคลิป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อ บน 8 เหรอ
บน 8
พอดีเลยจะ
บน 8
ล่าง 1
ล่าง 1 ค่ะท่านผู้ชม
ว่าสิเอามันก็จะเป็นบน มันออกล่างมันก็บ่ได้คือเก่าแล้วเดี๋ยวนี้เนาะพ่อ
บน 8 ล่าง 1 ค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ
บ้านเลขที่ปู่มันก็ต้องเป็นบน
ผู้ฤาษีที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ
ถ้าเป็นล่างก็ได้อยู่แล้ว อันนี้เป็นบน
มาแล้วนะคะ บน 8 ล่าง 1
เป็นบนเลยเหรอ ฉันว่าสิเอาอีกว่าเอา
ทางอำเภอเพ็ญ
โชคดีค่ะท่านผู้ชม
หนังสือใต้ดินมันก็กลับได้ 50 บาทก็ได้
อันนี้อันดึงขึ้นมาพอดีว่า 200 300
อันตะบะขาว เมื่อวานก็เบิ่งคลิปแล้ว
เดี๋ยว 100 จ้า สองใบ 200
บ้านโพนทันน่ะอยู่ไส
นะครับเนาะ ตามนั้นนะครับเด้อ สำหรับ
ไปทางอำเภอเพ็ญ
แนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ
ผู้นี้บ่ เอาเร็ว
เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้ปู่ในลูกหลานสอง
แผงนี้
ผู้นี้ได้เหรียญมา
นี่เลยครับเด้อ นี่
เอาอันนั้นเที่ยวไปอยู่
บนวิ่ง 8 ล่างวิ่ง 1 นะครับเนาะ สำหรับตัวนี้ก็พิจารณาเบิ่งตัวไหนก็ได้เนาะ สำหรับ เอาตามนั้นนะครับเด้อ
แต่ว่าเขาว่าของเว้าอันภาษาอัน
เว้ากูว่ามึง
เราใส่ภาษาบ่
ร่วงลงก็จะได้เป็นของเสียนั่นแหละ
เออ
เผื่อทำร่วงไม่ต้องไปขึ้นยาก เพราะว่าอยู่ในกล้องหมดแล้ว
เอา
ยิบอันนี้
เอาใบเดียวป่ะครับ
หลับตาหยิบบ่
หลับตาหยิบเอาพะนะพี่น้อง
ใบเดียว
ผมว่าสิหยิบเอา 27 มันคือมาได้ตัวนี้เนาะ ว่าบ่มักแฮงแต่ว่า
มักแฮงบ่บัดนี้
บ่
มัก
ตั้งใจสิหยิบ 27 27 เนาะค่ะเนาะ
842
แต่ว่ามาเข้าผู้นี้มักบัดนี้
10
ผู้นี้มันมักตัวนี้
นี่นะเจ้า
เห็นอยู่ในหมอนแก่เพิ่นมาไหมครับ
ฝันว่า
หมอนที่ว่าเอามาแห่เพิ่น
โอ้ เห็น 10 เลยบ่เจ๊
เห็น
ต้องเห็นผู้เดียว
ต้องเห็นผู้เดียว
เจ้าเห็นผู้เดียว
เอ้า แก้วเห็นตัวนี้แม่อ้ายว่าซั่นว่า เห็นอยู่ในหมอนที่ว่าแห่เพิ่นมา
ครับผม
ผู้ใดมักก็เป็นแนวทาง
เบิ่งเป็นแนวทางไว้เด้อครับเด้อนี่
แม่นค่ะ
เป็นแนวทาง
เป็น
ทางเทีย
410 นะครับ
ทางเทียมาได้หลงมา
เฮ็ดทหารเป็นปั้นทหารนำกัน
ว้าย
ได้ปั้นทหารนำ
เลขทุกตัวมีโอกาสมากครับ
ค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ
มาได้หมดครับ
ทางเทียมาได้หลงมาวันนี้เนาะ
ครับผม บอก
หลับตาหยิบเลยเด้อว่าสิเอา
ครับผม มันมาได้หมดทุกตัวครับ เลขทุกตัว มีโอกาสมาครับผม เฮาประมาทบ่ได้เด้
แต่ลอตเตอรี่มันก็เหนือหัวสินบ่ นางไอ้
ใช่
หลับตาจับ
อธิษฐานกับปู่ก่อน ปู่ได้หยิบให้มันแม่นๆ ให้ลูกหลานหยิบให้แม่นๆ นะ
โอ้ หยิบแบบบ่ได้เห็นเลย
หยิบบ่ได้เห็น ผมก็เศร้าอยู่
เออ
อันนี้
เศร้า 27 อยู่ทางนี้ว่า
เป็นทีมงานอันหาน้ำ หากาแฟปู่กิน
โอ้ ครับผม
ปู่อยู่ที่ต้นละ
พอดีฮอด
เออ
เลขแก้วมักตัวนี้ว่าซั่น
เดี๋ยวเห็นแป๊บๆ ค่ะ น้องแม่ปูสุกใส่
ดีเนาะ
แดงที่คือมันก็ตัวนี้
มันเป็นหมอนอยู่ มันก็เด่น
เด่น แต่ว่าคือว่าเด่นเล่นบ่ 410 นี่แหละสิ
บ่ 10 เห็น 10
โอ้
รางวัลใดเท่านั้น
คือเห็นสองตัว
อธิษฐานนั่งอยู่ว่าปู่ลาวมักขนมบ่ ปู่ลาวมักกินกาแฟบ่ นั่งกินกาแฟจิบไปเมื่อวานบ่ บาดนี้ว่าเจนดาว่า สุกมีไผกินกาแฟอ่างแล้วบ่ ว่าซั่น อาตีกินมุมนั้น เจ้ากินอยู่มุมนี่ เอามาอีหยังคือไปอีกวะนี่ ไล่ไปไล่ มันไปหาแมวตอนดมกินแมว
องครักษ์ไปเจ้าผู้ใดรู้
อันนี้องครักษ์ผู้หนึ่ง
ชมบรรยากาศไปด้วยค่ะ 10 ของฝากจากเจ๊แก้วร้าน
เจ๊แก้ว
กาแฟ
กาแฟ อันคันผู้ใดอยากเฮ็ดโรงทานก็ติดต่อทางแอดมินมาได้เลยจ้าเด้อ เจ๊แก้ว
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
รับทำข้าวกล่องแล้วก็รับทำโรงทานก๋วยเตี๋ยวข้าวกล่อง มีหยังแหน่บอกเพิ่น
มีก๋วยเตี๋ยว มีข้าวกล่อง รับทำ มีทีมงานทำอยู่จ้ะ
จ้ะ
ครับผม
ทีมงานเดียวกันที่เฮ็ดรถแห่เฮานี่ล่ะ
ฝากเบอร์เลยเจ๊
เบอร์ ฝากเบอร์บ่ 0909244752 ค่ะ
ซ่าๆ เนี่ย ซ่าๆ เนี่ย
0909244752
ครับผม
ค่ะ ฝากไว้เนาะ
ติดต่อเข้ามาได้ทางเพิ่นได้เลยครับเด้อ
แต่มื้อ
สายตรงอันนี้
แม่นสายตรง แต่มื้อ 31 31 มาฟังกันตัวเลขนำกัน
ครับผม
ค่ะ ถ้าแม่นตัวเดียวกันก็บ่รู้เด้ เนาะ ก็บ่แน่นะ
ก็บ่แน่นะครับ
แต่เราเด่นไว้ว่า 1 1 อะเด่นล่าง
เออ คือ
แม่น
1 ล่าง
8 บน
8 บน
ค่ะท่านผู้ชมนี่
ที่เด็ด
มีเสียงยืนยันมาอีกแล้ว
ก็รูดรถนะครับ รูดก่อนเลย
มันอั้นนะคะ รูด
อย่างเดียว
เออ
เตรียมตัวอั้นน่ะล่ะ
เจ้ ก็รูดรถแล้ว
แล้วรูด สิบ่ดีอยู่ สิบ่ได้อยู่บ่
รูด 8 บน
ฝันว่ามีคนมามักอยู่เด้เนาะ
แน่
เทิงเพิ่นฝันว่าได้ปั้น
ฝันดีอยู่
ปั้นทหารเนาะ
อธิษฐานกับอ้ายสองคนเด้ เพราะว่าเขาเป็นผู้ให้น้ำ เอาน้ำให้ เอากาแฟให้ โอ้ เฮากินกับอ้ายจ้ะ เฝ้ากันอยู่นี่ ขายบ่ได้ขายก็ว่าเฝ้าอยู่นี่ล่ะนอกจากเรียกอันเอฟซีเรียกตนเพิ่นละ
ครับผม
เขามาสนับสนุนเป็นโรงทาน
ครับผม ครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตามนั้นนะครับเด้อ ตามนั้นนะครับเด้อ
แนวทางค่ะ
ผู้ใดอยากได้เฮ็ดโรงทานวันที่ 31 เนาะพี่น้องเนาะ
ครับผมเนาะ บรรยากาศร่วมกันนะครับผมเนาะ ตามที่เจ้เพิ่นว่าเนาะ ผู้ใดอยากมาบ่ได้เนาะครับ อยากร่วมเฮ็ดโรงทานก็ติดต่อเจ้เพิ่นได้นะครับเด้อ ตามเบอร์เพิ่นเดียวนั่นล่ะ อยากให้เพิ่นเฮ็ดโรงทานอีหยังแหน่ ติดต่อเพิ่นได้ครับผม เพราะว่าเพิ่นอยู่นี่เนาะ ก็โอนมาก็ได้ ถวายปัจจัย โอนปัจจัยมา อยากลงทุน อยากเฮ็ดอีหยังให้เอฟซี ให้พ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมบุญนำกัน กินหยัง อยากเฮ็ดหยังก็สั่งเพิ่นมาได้ครับผม สำหรับโรงทานเนาะ ของเจ๊แก้วเนาะครับเนาะ ตามนั้นครับผม เอา แล้วก็เล็กน้อยก็สิไปเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้เนาะครับเนาะ ว่าสิมีหยังคืบหน้าบ่สำหรับแนวทางในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภครับ